สวัสดีครับคุณกิติครับขณะนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าคณะทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อมาดูสภาพแวดล้อมหลังจากที่เกิดสภาวะโลกร้อนกันนะครับ โดยมีหญ้า หน้าคณะครับ เป็นตัวบ่งบอกว่า โลกเราตอนนี้ร้อนขึ้นทุกวันครับ โดยเราจะมีสาเหตุตัวอย่างมานำเสนอครับ
เนนทำไมเนนใช้ช้อนพลาสติกอ่ะ
เอาแล้วใช้ช้อนอะไรอ่ะ
ทำไมไม่ยอมใช้ช้อนสแตนเลสรู้ไหมช้อนพลาสติกพอเนนใช้แล้วมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวต้องทิ้ง
กินก่อนกินก่อน
แล้วมันจะเป็นสาเหตุหนึ่งของภาวะโลกร้อนด้วย มันต้องใช้เวลาย่อยหลายปีรู้ไหมทีหลังอ่ะถ้าจะกินอะไรอ่ะต้องใช้ช้อนสแตนเลสมันจะได้นำกลับมาใช้ได้หลายรอบ โอเคไหม
ถ้าเราเกิดใช้ช้อนกะลาได้ไหม
ได้เหมือนกัน
เอออากาศร้อนมากเลยอ่ะไปหาอะไรกินเย็นๆกันดีกว่าไปโลกนี้ก็อยู่ยากเนอะ
จะไปกินที่ไหนอย่าบ่นมาก
ร้อนกันทุกวันแล้ว ไปกินที่ไหนก็ได้ที่เย็นๆไปไปดีกว่าไป
เออไป
เธอถอดปลั๊กด้วยสิ
เอ้ยกลับมาโทษขี้เกียจ
ทำไมเธอไม่ถอดนี่เธอรู้ไหมนี่เธอเสียบปลั๊กไว้แบบนี้นะมันทำให้เราเกิดภาวะโลกร้อนได้นะเธอรู้ไหมว่ามันเปลืองค่าไฟเราด้วยนะไปถอดเดี๋ยวนี้เลยไป
เราขี้ แล้วมันแป๊บเดียว มันแป๊บเดียว
อีกแล้ว โอ้ไอ้นี่ก็ผิดอีก ไป โอ้ยทำไมเขียนผิดจริงๆเลยวะ
โอ้ยอะไรอ่ะเฟรมทำไมใช้กระดาษสิ้นเปลืองขนาดนี้อ่ะ นั่นรู้ไหมกระดาษหนึ่งแผ่นนั้นมีสองหน้านับบ้างไหมว่ามีกี่บรรทัดแล้วเขียนไปกี่บรรทัดทำไมใช้สิ้นเปลืองขนาดนี้กระดาษหนึ่งแผ่นต้องตัดต้นไม้กี่ต้นกว่าจะได้มาทำไม ก่อต้องชอบทำให้ก่อภาวะโลกร้อนอยู่เรื่อยเลยอ่ะรู้ไหมว่าตอนนี้อากาศร้อนขนาดไหนร้อนไหมอากาศอ่ะ หรือว่าไม่ร้อน
ก็เราก็ ร้อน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 
เออแล้วทำไมต้องใช้เปลืองขนาดนี้อ่ะ นี่เหลือพื้นที่ตั้งเยอะตั้งแยะอ่ะที่จะให้เขียนใช้คุ้มหน่อย
เดี๋ยวจะพยายามแล้วกันนี่เราเป็นสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนขนาดนี้เลย
ใช่มาก
ขอ ขอโทษขอโทษ
นี่ก็ไม่ทำงานทำการอะไรแล้วเล่นแต่โทรศัพท์อย่างเดียวพลังงานก็ใช้สิ้นเปลืองมาก
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
ร้อนมาก
เอ้ยเหนื่อยจัง
เออไปหาได้กินลาเสียดว่าไปนี่
ไปกัน
ท้องร้องปลอกๆมาแล้วนี่
อยู่นี่อยู่นี่จะตื่นไหมจะตื่นไหม เอาบอยไปไหน
เป็นลาเซตเนี่ย
อ่ะไปตีเดียวกันเดี๋ยวไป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 มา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 
เออนี่ดีดีเราไปรถคันเดียวกันนะไปช่วยลดภาวะโลกร้อนไปสองคันนี้เดี๋ยวขับรถแล้ว เดี๋ยว มันมีแก๊ส คาร์บอนมอนอกไซด์ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเหลา
เออมัน
นี่เราช่วยนี่ต้องใส่หมวกด้วยนะรณรงค์เนี่ยตำรวจจับ
ไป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  เออเหนื่อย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 
พี่โตเขาเมื่อกี้นั่งรถมาใช่ไหมควันก็เยอะอากาศก็ร้อนมากเลยเนี่ยไม่รู้มีผลกระทบอะไรต่อร่างกายกันบ้างไหมเนี่ย
แล้วรู้ไหมว่าที่อากาศร้อนเพราะอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เอออากาศร้อนอ่ะมันเกิดจากโลกอ่ะกักเก็บความร้อนในชั้นบรรยากาศไว้ อ่าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ผันแปรนะเออทำให้เกิดผลกระทบหลายๆด้านนะทั้งด้านสุขภาพด้านโรคที่มันมีการแพร่ระบาด อย่างมากขึ้น ด้าน สภาพอากาศที่มีการผันแปรอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ ด้านไฟป่าไฟป่าที่เกิดจาก มันอากาศแห้งเกินไปแล้วทำให้เกิดไฟป่าได้ง่ายขึ้น
อืมแล้วสาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราเป็นมะเร็งด้วยถ้าเราโดนแดดเยอะๆเวลาไปไหนมาไหนเราก็ต้องใส่แจ็คเก็ตป้องกันแม่ก็ทาครีมกันแดดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยแปลงที่ผักที่ปลูกไว้ที่แปลงตอนนี้มีเพลี้ยระบาดเยอะมากเลยเกิดจาก ความร้อนในปัจจุบันเนี่ย
อืม โอ้โอเคงั้นเดี๋ยวพิมต้องรีบกลับไปหาวิธีดูแลผิวแล้วแหละ
เดี๋ยวไม่งั้น จะเกิดโรคได้นะ
อ๋อโอเคค่ะ โอ้ยอันช่วงนี้โลกร้อนจังไม่มีวิธีป้องกันโลกร้อนยังไงบ้างอะ
เราว่านะช่วงนี้อะเราอาจจะปลูกต้นไม้อยู่การปลูกต้นไม้อะเป็นวิธีหนึ่งที่ลดภาวะโลกร้อนได้เพราะว่าต้นไม้นะในเวลากลางวันอ่ะมันอาจจะดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศอ่ะซึ่งเป็นเหตุก๊าซที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกหรือว่าเป็นเหตุเกิดภาวะโลกร้อนนั่นเอง
อืม
และ อ่าต้นไม้นะจะดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปแล้วก็จะคายก๊าซออกซิเจนออกมาเพื่อให้ก๊าซในบรรยากาศของเราอ่ะ
อื ม
ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ต้นไม้ยังสามารถอ่ะปกคลุมหน้าดินจากแสงแดดได้
อืม
ดังดังนั้นอ่ะเราอ่ะควรหันมาปลูกต้นไม้เยอะๆเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็เพื่อให้บรรยากาศของเราอ่ะอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
อืม
ก็ของเรานะเราคิดว่าน่าจะเหมือนเราไปจ่ายตลาดใช่ไหมเออเราจะได้ถุงพลาสติกมาแล้วว่าควรจะใช้ถุงผ้าแทนเพราะว่าการที่จะย่อยถุงพลาสติกได้อะมันต้องใช้เวลานานมากทำให้โลกเราเกิดโลกร้อน
อืมอ๋อโอเค เนี่ยเราก็ว่าแล้วว่าเออทำไมแบบโลกร้อนมากเลยเราไม่รู้เนี่ย
เออร้อนมากอะแก ร้อนจริง